สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออบุคคลที่น่าสนใจมากคนหนึ่งค่ะ จิม วอลตันค่ะ เขาเป็นลูกชายคนเล็กของคุณแซม วอลตัน ผู้ก่อตั้ง Walmart นะคะ
ครับผมจิมวอลตันนี่เอ่อต้องบอกว่าเป็นทายาทมหาเศรษฐีเลย แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันก็ค่อนข้างจะเก็บตัวนะ ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าอิทธิพลเขาก็เยอะมากทั้งในฐานะทายาทแล้วก็
ครับ คือถ้าดูตัวเลขความมั่งคั่งนี่ โอ้โห ข้อมูลหลายแหล่งก็บอกว่าอยู่ราวๆเอ่อเจ็ดสิบ ถึงกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย
โห เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ติดอันดับโลกเลย
ใช่ครับ อันดับต้น ๆ เลย แล้วปัจจุบันบทบาทสำคัญของเขาก็คือ เป็นประธาน Arvest Bank Group อันนี้เป็นธนาคารเอกชนที่ใหญ่มากนะครับ สินทรัพย์ก็เอ่อราวๆ ยี่สิบหก พันล้านดอลลาร์
อืม ไม่ใช่แค่บทบาทปัจจุบันนะคะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยอยู่ในบอร์ดบริหาร Walmart มาเป็น สิบ ปีเลย
ถูกต้องครับ อยู่มานานเลยก่อนที่จะส่งตำแหน่งต่อให้ลูกชายเขาสจวตวอลตันนะครับ เมื่อปี สองพันสิบหก
แสดงว่าอิทธิพลของตระกูลวอลตันนี่เอ่อที่เขาว่าถือหุ้น Walmart รวมๆกันเกือบครึ่งหนึ่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ยังคงมีบทบาทสูงมากจริง
แน่นอนครับ นอกจาก Arvest Bank เนี่ย อดีตเขาก็เคยดูเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของ Walmart ด้วยนะ แล้วก็เคยเป็นประธาน Community Publishers Incorporated ก่อนจะขายให้เอ่อ Berkshire Hathaway ไปเมื่อปี สองพันสิบห้า
ๆ เหมือนบทบาททางธุรกิจเขาเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ มีข้อมูลบางส่วนบอกว่าสไตล์การทำงานเขาจะแบบเน้นนิ่ง ๆ มั่นคง มีส่วนร่วมกับชุมชน แล้วก็รักษาธรรมเนียมครอบครัว ว่ากันว่าได้อิทธิพลจากทั้งคุณพ่อแซมวอลตัน แล้วก็วอร์เรนบัฟเฟตด้วยนะครับ
การที่เขาทั้งมีบทบาทเยอะขนาดนี้ แต่ก็ยังรักษาโปรไฟล์ให้ต่ำได้นี่เอ่อจากข้อมูลที่เรามีพอจะบอกได้ไหมคะว่าเขาทำยังไง
อืม ข้อมูลมันชี้ไปในทางว่าเขาเน้นลงมือทำมากกว่าพูดนะครับ คือให้ความสำคัญกับการเติบโตแบบมั่นคงของธุรกิจอย่าง Arvest Bank แล้วก็การเข้าไปช่วยชุมชนท้องถิ่น มากกว่าจะมาสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง ซึ่งมันก็เอ่อสอดคล้องกับบุคลิกที่ค่อนข้างเก็บตัวตามที่ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งบอกมา
ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องธุรกิจแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ก็คืองานการกุศลใช่ไหมคะ ผ่านมูลนิธิครอบครัววอลตัน
ใช่ครับ Walton Family Foundation อันนี้บทบาทใหญ่มาก เน้นหลักๆ ก็ สาม เรื่องเลย การศึกษา เค สิบสอง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พวกแม่น้ำ มหาสมุทร
อ๋อ แล้วก็การพัฒนาชุมชนด้วยที่อาร์คันซอ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะที่ เอ็น ดับเบิลยู Arkansas กับ Arkansas Mississippi Delta นี่เน้นเลย มูลนิธินี่สินทรัพย์มหาศาลนะครับ หลายพันล้านดอลลาร์ แล้วก็บริจาคเยอะมาก อย่างปี สองพันยี่สิบ ก็เกือบเกือบเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์
โห บริจาคเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเอ่อมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจคือนิตยสาร Forbes เคยให้คะแนนการกุศลเขาแค่ สอง เต็ม ห้า เอง อันนี้พอจะมีคำอธิบายไหมคะว่าทำไม
ครับ ประเด็นนี้มันก็ซับซ้อนนิดหนึ่งนะ คือข้อมูลบางแหล่งเขาก็มองว่าคะแนนเนี้ยมันอาจจะดูแค่ยอดเงินอย่างเดียว อาจจะดูเรื่องสัดส่วนเทียบกับความมั่งคั่งทั้งหมด หรืออาจจะเกี่ยวกับเอ่อประเด็นถกเถียงบางอย่างในโครงการที่มูลนิธิสนับสนุน
อย่างเช่นเรื่องอะไรคะ
ทบจริง ๆ มันเป็นยังไง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มาดูเรื่องชีวิตส่วนตัวเขากันบ้างนะคะ ข้อมูลบอกว่าถึงจะรวยมาก แต่ก็ยังอยู่ที่เบนทันวิลล์อาร์คันซอใช้ชีวิตเรียบง่ายเหรอคะ
ใช่ครับ ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นเลย อยู่กับภรรยาคุณลินแมกนับวอลตัน และก็ลูกๆ สี่ คน ให้ความสำคัญกับครอบครัวชุมชน
มีงานอดิเรกอะไรที่น่าสนใจไหมคะ
ที่น่าสนใจคือเขาชอบการบินครับ มีใบอนุญาตนักบินด้วยนะ แล้วก็ชอบปั่นจักรยาน สนับสนุนกีฬาท้องถิ่น
ว้าว เป็นนักบินด้วย
ครับ แต่แน่นอนว่าก็มีทรัพย์สินตามฐานะนะครับ เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว รถหรูเบนลี่พอชอะไรพวกนี้ ของสะสมพวกงานศิลปะอเมริกัน อากาศยาน หนังสือหายาก อสังหาริมทรัพย์หลายแห่งก็มีหมด
ก็อาจจะดูเอ่อขัดขัดกับภาพลักษณ์เรียบง่ายนิดหน่อยไหมคะ
นิดหน่อยครับ แต่ข้อมูลก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหวือหวาฟู่ฟ้าเมื่อเทียบกับทรัพย์สินที่มีนะครับ
แล้วมีการวิเคราะห์บุคลิกภาพเขาด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ แต่เป็นเชิงคาดการณ์จากข้อมูลภายนอกนะ ก็มองว่าเขาน่าจะเอ่อเป็นคนเก็บตัว introvert ค่อนข้างรอบคอบ conscientious ประนีประนอม agreeable แล้วก็มั่นคงทางอารมณ์สูง
อืม
เน้นกลยุทธ์ความมั่นคง บางแหล่งก็อาจจะเชื่อมไป เอ็ม บี ที ไอ ว่าอาจจะเป็นพวกเอ่อ อี เอ็น ที เจ หรือ อี เอส ที เจ หรือ Enneagram ก็อาจจะเป็น Type หก ที่เน้นความปลอดภัย การวางแผนอะไรแบบนี้ครับ แต่ก็ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะ
ค่ะ แน่นอนว่าพอพูดถึงตระกูลวอลตัน พูดถึงวอลมาร์ทก็ต้องมีเอ่อประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ตามมา เรื่องนี้ข้อมูลเรามีอะไรบ้างคะ
โอ้อันนี้เป็นประเด็นคลาสสิกเลยครับ ที่เชื่อมโยงกับ Walmart ก็คือเรื่องเออแนวปฏิบัติด้านแรงงาน
เรื่องค่าจ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ค่าจ้างที่หลายคนมองว่าต่ำ อย่างข้อมูลปี สองพันยี่สิบ ก็เฉลี่ยชั่วโมงละเอ่อประมาณ สิบสี่ ดอลลาร์กว่าๆ เรื่องสวัสดิการแล้วก็จุดยืนที่แบบไม่ค่อยสนับสนุนสหภาพแรงงานเท่าไหร่
อืม แล้วก็เรื่องผลกระทบต่อธุรกิจเล็กๆด้วย
ใช่ครับ มีการประเมินว่าการขยายสาขาของ Walmart นี่ทำให้ร้านค้าเล็กๆ ปิดตัวไปเยอะมาก แล้วก็มีประเด็นใหญ่เรื่องความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่ง กลยุทธ์ทางภาษีของบริษัทอะไรพวกนี้ครับ
รวมถึงเรื่องการกุศลที่ถึงแม้จะบริจาคเยอะ ก็ยังมีข้อถกเถียงเรื่องแรงจูงใจอยู่บ้าง โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาทางเลือกที่เมื่อกี้เราคุยกัน แต่ตัวคุณจิมเองนี่ไม่ค่อยแสดงความเห็นทางการเมืองเท่าไหร่
ครับ โดยรวมแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย จิม วอลตันก็เป็นเหมือนภาพสะท้อนความซับซ้อนนะครับ คือเขาทั้งสืบทอดมรดกความร่ำรวยมหาศาล มีบทบาทสำคัญในธุรกิจการเงิน การกุศล แต่ก็เลือกที่จะเอออยู่ในเงา ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ข้อถกเถียงต่างๆ ที่อยู่รอบๆธุรกิจครอบครัวเขา
ค่ะ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเรื่องเออความสมดุลที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างการเลือกใช้ชีวิตส่วนตัวที่ค่อนข้างเงียบ กับการต้องแบกรับอิทธิพลที่ใหญ่มากๆ ทั้งด้านบวกด้านลบ ที่มาพร้อมกับนามสกุลวอลตัน
ครับผม
แล้วก็ความท้าทายในการบริหารมรดกนี้ต่อไปว่าจะส่งต่อความรับผิดชอบหรือว่าผลกระทบต่างๆ ข้ามรุ่นกันไปยังไงในอนาคต อันนี้ก็น่าติดตามดูต่อไปค่ะ โดยอิงจากข้อมูลที่เราคุยกันมาวันนี้นะคะ